อ่า นักเรียนนะคะ ชุดที่สองต่อกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ความร้อนจากดวงอาทิตย์มีผลต่อการเกิดวัฏจักรของน้ำตามข้อใดนะคะ คำตอบก็คือข้อที่สี่นั่นเองนะคะ ทำให้น้ำนะคะ จากแหล่งน้ำกลายเป็นไอขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะคะ ต่อมา ข้อที่สองนะคะ จากแผนภาพวัฏจักรของน้ำนะคะ คำตอบคือ คือข้อไหนเอ่ย กระบวนการ A นะคะ ได้แก่ข้อใดนะคะ กระบวนการ A คือขบวนการกลายเป็นไอนะคะ คำตอบคือข้อที่สี่นะคะ อ่ะ ต่อนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม ความร้อนจากดวงอาทิตย์ส่งผลให้แหล่งน้ำต่างๆตามธรรมชาติเป็นอย่างไรนะคะ ส่งผลให้แหล่งน้ำตามธรรมชาตินะคะ กลายเป็นไอนะคะ ก็คือข้อที่สามนั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นะคะ เมฆในข้อใดจัดเป็นเมฆฝนนะคะ เมฆฝน เมฆฝนก็คือเมฆที่มีลักษณะเป็นแนวตั้งนะคะ ขึ้นไป เป็นหนาหนาดำดำนะคะ กระจายตัวอยู่เต็มท้องฟ้านะคะ ก็คือเมฆฝนก็คือจะมืดมืดทึบทึบหน่อยนะคะ เมฆอันนั้นคือเมฆคิวมูโรนิมบัสนะคะ คำตอบคือข้อที่สองนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ท้องฟ้าในข้อใดแสดงถึงวันที่อากาศดีเหมาะที่จะพาน้องไปเดินเล่นนะคะ ไปเดินเล่นก็คือท้องฟ้าต้องโปร่งใช่ไหม คำตอบคือข้อที่สองนะคะ ต่อไป ข้อที่หกนะคะ ข้อใดอธิบายปรากฏการณ์การเกิดน้ำค้าง น้ำค้างนะคะ นึกถึงน้ำค้างนะคะ เกิดขึ้นมาได้ยังไง ใครยังตอบคำถามไม่ได้ คิดในใจนึกไม่ออกอย่างเงี้ย นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปของครูฝนนะคะ ว่าฝนเกิดยังไง น้ำค้าง น้ำค้างแข็ง เมฆหมอกนะคะ หิมะเกิดได้ยังไง เกิดมาจากอะไรนะคะ นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันคำตอบนะคะ น้ำค้างนะคะ เกิดจากการควบแน่นนะคะ ของละอองน้ำที่เกาะอยู่บนพื้นผิวของวัตถุใกล้พื้นดินนั่นเอง ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ไอน้ำที่ควบแน่นเป็นละอองน้ำในระดับใกล้พื้นโลก ควบแน่นเป็นละอองบริเวณใกล้พื้นโลกนะคะ คำตอบคือหมอกนะคะ อยู่ใกล้พื้นโลกนะคะ หิมะลูกเห็บน้ำค้างแข็งอันนี้ไม่ใช่นะคะ น้ำค้างแข็งเนี่ยอาจจะใช่แต่ว่ามันไม่ได้แต่มันไม่ได้เป็นละอองน้ำไงใช่ไหม ส่วนหิมะกับลูกเห็บตกลงมาจากฟ้านะคะ ต่อไปข้อที่แปด วัตถุ X นะคะ คือไอน้ำนะคะ ที่ควบแน่นเป็นละอองนะคะ เกาะอยู่บนพื้นหญ้า ที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ไอน้ำควบแน่นเป็นละอองเกาะอยู่บนพื้นหญ้า อันนี้คือปรากฏการณ์การเกิด น้ำค้างนั่นเอง นะคะ เหลวต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ตรงนี้ก็คือง่ายมาก ก็กลายเป็นน้ำค้างแข็งนั่นเอง ต่อไปข้อที่เก้าแล้วนะคะ A เกิดจากหยดน้ำ หยดน้ำเปลี่ยนสถานะเป็นก้อนน้ำแข็ง อะไรคือ A นะคะ คำตอบคือ คำตอบคืออะไรคะ คำตอบคืออะไร ลูกเห็บนะคะ ลูกเห็บเกิดจากหยดน้ำ หยดน้ำที่มันเปลี่ยนสถานะเป็นก้อนน้ำแข็ง คำตอบของอันนี้ก็คือลูกเห็บนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วข้อที่สิบนะคะ การเกิดหิมะเกี่ยวข้องกับขบวนการในข้อใดมากที่สุด ขบวนการอะไรคะ การเกิดหิมะนะคะ ไม่ใช่ละลาย ไม่ใช่หลอมเหลว ไม่ได้กลายเป็นไอ เพราะฉะนั้นเหลือคำตอบเดียวคือละเหิด ทำมาจนถึงชุดที่สองแล้วนะคะ แต่ละชุดนักเรียนได้กี่คะแนนกันบ้างเอ่ย นักเรียนส่งงานครูฝนนะคะ โดยการแบ่งเป็นชุดที่หนึ่ง นักเรียนเขียนกำกับไว้ด้วยนะคะ สมมุตินะ ชุดที่หนึ่ง นักเรียน ได้กี่คะแนนนะคะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดู อ่ะ ชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่ง เท่ากับนะคะ สมมุติเราได้สิบเต็ม นะคะ ไปเขียนสิบเลย ชุดที่สอง เท่ากับสิบนะคะ แล้วนะคะ นักเรียนใส่ชื่อ ชั้น เลขที่ นะคะ ส่งมาในโน้ตนะคะ เหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะทำการเก็บคะแนนให้นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนเต็ม แต่คุณครูจะเอาไปหารเท่าไหร่ไม่บอกนะคะ วันนี้ครูฝนเฉลยแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ